สวัสดีครับ วันนี้ก็ เข้าสู่อีกเรื่องหนึ่งที่มีหลายๆท่านนะครับมา ส่งข้อความมาสอบถามผมนะครับเป็นการส่วนตัวว่า ตอนนี้เหตุการณ์ณปัจจุบันนี้ก็คือช่วงที่โควิดกำลังระบาด ของผมในวันนี้ก็คือว่ามีคนติดเชื้อประมาณ 10,000 กว่าคนแล้วก็เสียชีวิตนะครับอยู่ที่120 กว่าคนแล้วตอนนี้นะครับ ก็มีหลายๆครอบครัวกังวลมากแล้วว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าจะเริ่มซื้อประกันนะครับเพราะว่ากลัวโควิดซื้อให้ตัวเองซื้อให้ครอบครัวเนี่ย เราควรจะซื้อประกันแบบไหนดีเพราะว่า ไปคุยกับตัวแทนก็มีอยู่2กลุ่มกลุ่มแรกก็คือจะเชียร์ให้ซื้อประกันแบบเจอจ่ายจบนะครับกับตัวแทนกลุ่มที่2ก็คือว่าอยากจะเชียร์ให้ซื้อ ประกันแบบเหมาจ่าย จึงถามว่าอันไหนดีกว่ากันวันนี้ผมก็จะเอาข้อมูลของทั้ง2ตัวนะครับมาให้พวกเราลองเปรียบเทียบกันดูแต่ว่าผมจะไม่ตัดสินใจให้จะเป็นไกด์ไลน์ให้แล้วก็ให้ทางพวกเราลองตัดสินใจกันเองนะครับเรามาดูอันแรกกันก่อนประกันแบบเจอจ่ายจบเป็นอย่างไรก็เอาง่ายๆครับที่เขาบอกว่า เมื่อเจอเชื้อปุ๊บนะครับอย่างเช่นผมซื้อกรมธรรม์ชุดนี้ไป รายละเอียดก็คือจุดสังเกตก็คือว่ากรมธรรม์ตัวนี้ราคาจะไม่แพงนะครับประมาณ 500 ถึง 2,000 บาท เวลาเราซื้อปุ๊บเขาบอกว่าอะไรครับถ้าเจอเชื้อเมื่อไหร่เขาก็จะให้เงินก้อนเราทันที เจอเชื้อปุ๊บนะครับอย่างเช่นผมซื้อไป 2,000 บาทเขาบอกว่าถ้าเจอเชื้อจะได้ 100,000 ยกตัวอย่างนะครับผมก็จ่ายเงินไปปุ๊บแล้วก็ผมก็ได้รับความคุ้มครองว่าถ้าเป็นโควิดติดเชื้อเมื่อไหร่นะครับทางบริษัทจะเอาเงินสดโอนเข้าบัญชีเราให้เลย 100,000 บาทและกรมธรรม์ที่ตกลงกันเอาไว้ก็จะเป็นการ ยกเลิกก็คือจบแล้วนะครับถือว่า จบสัญญานะครับเจอเชื้อบริษัทจ่ายจบสัญญาอันนี้เขาเรียกว่าเจอจ่ายจบนะครับซึ่งข้อดีของกรมธรรม์ชุดนี้อันแรกเลยเห็นชัดๆคือราคาจะถูก นะครับถูกแน่นอน แล้วก็ ข้อดีอีกอันหนึ่งคือเราก็จะได้เงินก้อนนะครับไปทำอะไรก็ได้คุณได้เงินก้อนมาคุณจะไม่รักษาก็เรื่องของคุณแหละนะครับอันนี้คือข้อดีแต่ข้อเสียก็คือว่าวงเงินที่ให้ไปเนี่ย น้อย คำถามถามว่ามันน้อยอย่างไรตั้ง100,000 200,000อะไรอย่างเงี้ยมันไม่น้อยนะบางเจ้า 50,000 บางเจ้าได้100,000 ถึง 200,000 มันไม่น้อย ผมแจ้งให้ทราบแบบนี้ครับมันไม่น้อยในกรณีที่ เรามีเตียง ซึ่งเป็น โรงพยาบาลรัฐโอเคครับถ้าเรา กำเงิน100,000เป็นโควิดแล้วไปนอนที่โรงพยาบาลรัฐไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐอันนี้ถือว่าเพียงพอครับแต่ว่าโดยสถานการณ์ปัจจุบัน โรงพยาบาลรัฐนะครับตอนนี้เตียงเต็ม เราไม่สามารถนอนโรงพยาบาลรัฐได้แล้วนะครับเราต้องมูฟไปนอนที่โรงพยาบาลเอกชนแทน ดังนั้น เงิน 200,000 ไม่พอ ผมใช้คำว่าไม่พอนะครับ เคสที่ผมเจอจากประสบการณ์ที่ลูกค้าเคลมนะฮะ โรงพยาบาลเอกชนที่ไม่ดัง นอนโรงพยาบาล2อาทิตย์โดนไป 170,000 ก็หมิ่นเหม่นะครับอันนี้ก็คือข้อเสียก็คือว่า โอกาสที่ คุณจะได้รักษาในโรงพยาบาลรัฐมันไม่มีอยู่แล้วยกเว้นว่าคุณไปนอนอินซูเลตก็คือว่านอนกักตัวที่บ้านได้รับเงินก้อนไปแล้วก็ให้ทางคุณหมอที่โรงพยาบาลรัฐวิดีโอคอลมาติดตามแล้วก็รักษาตัวเองไปอันนี้ก็ อาจจะ ทำได้ถ้าคุณชอบนะครับ แต่คราวนี้เรามาดูประกันแบบเหมาจ่ายกันบ้างมันก็จะมีค่ายดังๆหลายๆค่ายเลยนะครับ เหมาจ่ายคืออะไรก็คือเขาจะบอกว่าคุณมีสิทธิในการรักษาพยาบาลนะครับโรคต่างๆทุกโรคเลยนะครับรวมถึงอุบัติเหตุด้วยในวงเงินปีละ1ล้านบาท3ล้านบาทบางที่มีถึง80ล้านแล้วก็100ล้านด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูข้อดีของกรมธรรม์ชุดนี้กันก่อนก็คือว่าเป็นการรักษาพยาบาลที่ ทำให้ ผู้ป่วยเนี่ยไม่มีการจ่ายเงินที่เป็นส่วนเกินมากจนเกินไปนะครับควบคุมค่าใช้จ่ายได้ใช้คำนี้ดีกว่าควบคุมค่าใช้จ่ายได้ นะครับ ข้อเสีย นะครับ ก่อนที่พูดถึงข้อเสียมีข้อดีข้อหนึ่งก็คือว่ามีโอกาสได้เตียงสูงด้วย ก็คือ ถ้าคุณ มีตัวกรมธรรม์นะครับแบบเหมาจ่ายอย่างเช่นบริษัทผมเนี่ยมีแบบเหมาจ่าย3ล้านบาทต่อปีเนี่ยนะครับเราโทรบอกทางโรงพยาบาลว่าเราชื่อนี้นะเป็นลูกค้าของ ประกันยี่ห้อนี้นะ ซึ่ง มีกรมธรรม์แบบเหมาจ่ายมีประกันแบบเหมาจ่ายในวงเงินปีละ3ล้านบาท เราต้องการรักษาตัวเนื่องจากว่าเราเป็นโควิด แบบนี้นะครับจะมีโอกาสที่ได้เตียงจากโรงพยาบาลเอกชนมากขึ้น มากกว่าอันแรกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับแต่ว่า ในส่วนของข้อดีเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียอยู่เช่นเดียวกันตรงที่ว่า เวลาเรา ดูค่ารักษาเนี่ยนะครับเราไปดูเรื่องของค่าประกันเนี่ยค่าใช้จ่ายก็คือ กรมธรรม์แต่ละเล่มเนี่ยราคาจะแพงมากก็คือว่าขั้นต่ำเนี่ยคือหลักหมื่นและสตาร์ทที่หลักหมื่นเลยนะครับมันไม่เหมือนกับอันแรกที่เป็นเจอจ่ายจบก็คือว่าประมาณ500ถึง 1,000 ก็คุ้มครองแล้วแต่อันนี้คือคุณต้องใช้เม็ดเงินอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 เป็นเริ่มต้นประมาณ1ล้านบาทเนี่ยอย่างเช่นเหมาจ่าย1ล้านเนี่ยอาจจะใช้ประมาณ 10,000 ไปปลายถึง 20,000 แต่ว่ามันไม่ได้คุ้มครองเฉพาะโควิดนะมันจะคุ้มครองทุกโรคเลยนะครับรวมถึงอุบัติเหตุด้วยอันนี้ก็ให้ทางพวกเราลองชั่งน้ำหนักดูว่า อันไหนจะเหมาะสมมากกว่านะครับซึ่ง ถ้า ข้อเสียเนี่ยก็คือแค่แพง แค่นั้นเองนะครับแล้วคราวนี้คำถามถามว่าอันไหนดีกว่ากันก็ ถ้าพูดตามปกติเลยก็คือ ตัวที่แพงกว่ามันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่คำถามถามว่า เราไม่จำเป็นที่จะซื้อประกันที่ดีที่สุดให้มันเกินงบนะครับอันนี้ผมก็ แนะนำแบบนี้วิธีซื้อก็คือ ให้ดูว่ากำลังทรัพย์ของเรามีอยู่เท่าไหร่อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราเงินเดือนสัก 30,000 บาทนะครับปีหนึ่งก็ประมาณ 360,000 ต่อปีเนาะ ดังนั้นงบประมาณนะครับของเราก็อยู่ที่ประมาณ 10% ของรายได้ต่อปีก็คือประมาณ 36,000 ผมมีงบประมาณในการซื้อประกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 36,000 บาทแล้วก็ชั่งน้ำหนักดูครับโอเคถ้ามีงบอยู่ 36,000 บาทผมแนะนำว่าให้ซื้อแบบเหมาจ่าย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราเซฟมากกว่าแต่ในทางกลับกันถ้าเรามีไม่ถึงนะครับผมก็แนะนำว่าดีกว่าไม่มีเราก็ซื้อแบบเป็นเจอจ่ายจบซะนะครับในที่นี้เราก็อาจจะได้เงินก้อนนะครับเอาไว้เพื่ออะไรเช่นสมมุติถ้าแบบผม ได้เงินเดือนสักหมื่นต้นๆอย่างเงี้ยนะครับเราจะไปซื้อแบบ 30,000 คงไม่ไหวเราไปซื้อแบบเจอจ่ายจบได้สัก100,000นะครับถ้าติดเชื้อมันดีตรงไหนก็คือว่าตอนที่เรากักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยเราไม่มีรายได้เราเอาเงินส่วนตัวนี้นะครับให้ลูกให้ครอบครัวยังได้นะครับอันนี้ก็ให้ทางพวกเราลองพิจารณาดูว่า ชอบแบบไหนแล้วก็อันไหนที่เหมาะสมกับเรานะครับอันนี้ก็ถ้ามีคำถามอะไร ก็สามารถสอบถามได้ครับขอบคุณมากครับ